สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการปั้นพอร์ตหุ้นคุณทำได้นะครับ วันนี้ก็มี เอฟ ซี นะครับได้ขอหุ้น อาร์ เอส พี เข้ามานะครับเราจึงมาดูนะครับหุ้นเกี่ยวกับแฟชั่นบ้างนะครับ ซึ่งมันเข้ากับสถานการณ์ปัจจุบันมากนะครับก็คือไทยนะครับ กับกัมพูชาเนี่ยนะครับเกิดปัญหานะครับปะทะกันตามขอบชายแดนนะครับ ไทยกัมพูชานี่ก็นะครับ มีปัญหากันนะครับมีการบาดเจ็บล้มตายกันไปด้วยนะครับแล้วก็ทำให้นะครับเราจะมาพิจารณาหุ้นที่นะครับมันเกี่ยวเนื่องด้วยสถานการณ์ตรงนี้นะครับด้วยนะครับก็คือหุ้น อาร์ เอส พี นะครับลักษณะธุรกิจนะครับบริษัท ริสปอร์ต จำกัดมหาชนนะครับ เขาเป็นผู้นำในการประกอบธุรกิจนำเข้าและจัดจำหน่ายสินค้าประเภทแฟชั่น และก็ไลฟ์สไตล์นะครับภายใต้ตราสินค้าชั้นนำต่างประเทศนะครับ คือจำหน่ายเนี่ยอย่างค้าขายไทยกัมพูชาเนี่ยนะครับตอนนี้นะครับ ไม่รู้ว่ามันจะมีการบอยคอตหรือว่าแบนสินค้าจาก ประเทศเพื่อนบ้านหรือเปล่านะครับอันนั้นก็คือเรื่องของ เราจะใช้มุมมองแบบไหนนะครับถ้าเพื่อนๆนะครับใช้มุมมองว่ามันเป็นปัญหาถาวรนะครับหรือว่าเป็นปัญหาชั่วคราวนะครับ เออเป็นปัญหาชั่วคราวหรือถาวรอย่างเงี้ยนะครับเพื่อนๆก็อาจจะพิจารณาว่าเอ๊ะมันเป็นปัญหาชั่วคราวหรือเปล่านะครับแล้วมันเหมาะที่จะเข้าซื้อถือลงทุนในช่วงนี้ไหมอะไรเงี้ยนะครับอยู่ที่เพื่อนๆพิจารณาแล้ว ประการต่อมาก็คือเอ๊ะเราจะไปพิจารณางบงบการเงินหน่อยนะครับว่า อาร์ เอส พี เนี่ยงบการเงินโอเคไหมนะครับในเมื่อ สถานการณ์การเมืองเนี่ยนะครับหรือว่าการปะทะตามขอบชายแดนเนี่ยมันอาจจะเป็นปัญหาชั่วคราวนะครับไม่ได้เป็นปัญหาถาวรลบกันตลอดชาติอย่างนี้นะครับ เออก็อาจจะไปพิจารณาเรื่องงบการเงินนะครับนอกจากพิจารณาเรื่องงบการเงินแล้วเราก็อาจจะพิจารณาเรื่องของรายงานประจำปีด้วยนะครับถ้าเราจะคิดลงทุนในหุ้นตัวไหนนะครับ เราก็ต้องนะครับตัดสินใจให้ดีนะครับอย่างเราจะเลือกซื้อรถยนต์คันแรกในชีวิตของเราเราก็ยังนะครับศึกษาค้นคว้าข้อมูลเปรียบเทียบยี่ห้อโน่นนี่นั่นอะไรเยอะแยะไปหมดนะครับเราจะเลือกลงทุนนะครับเพื่อให้เกิดกำไรจริงๆเราก็นะครับค้นคว้านะครับหาข้อมูลให้มันดีหน่อยนะครับในส่วนของราคาหุ้นเนี่ยชัดเจนเลยว่านะครับพอเกิดปัญหาตรงนี้นะครับปัญหาชายแดนเนี่ยนะครับเราเห็นราคาลงมาในจุดต่ำสุดก็คือบาทสิบแปดสตางค์นะครับนะครับณตอนเนี้ยอยู่ที่ราคาบาทยี่สิบสองก็อยู่ในอยู่ในเลนอยู่ในกรอบของ ราคาต่ำสุดในรอบห้าสิบสองสัปดาห์เช่นกันนะครับ อันนี้มันมันนอกจากจะเป็นปัญหาเรื่องของการปะทะกันของไทยกับกัมพูชาแล้วนะครับ มันก็อาจจะมีปัญหาอื่นที่ซ่อนเร้นอยู่นะครับ ที่มันแอบแฝงอยู่ที่มันเป็นความจริงนะครับความจริง เราดูในส่วนของนะครับหุ้นตัวเนี้ยนะครับเขาเข้ามานะครับจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์เนี่ย นะครับปี หกสิบ นะครับ ถ้า สิบ พฤศจิกายน หกแปด เนี่ยก็จะครบ แปด ขวบนะครับ ราคาพาอยู่ที่ หนึ่ง บาทนะครับ ไอ พี โอ ห้าบาทแปดสิบ นะครับ ผู้ก่อการหรือผู้จัดตั้งบริษัทเนี่ยนะครับ ฟาดกำไรไป สี่ร้อยแปดสิบเปอร์เซ็นต์ เองนะครับ สี่ร้อยแปดสิบ กำไรนะครับ อันนี้ก็เป็น เราต้องให้เครดิตเขานะครับ เขาเป็นผู้คิดค้นก่อตั้งนะครับบริษัทเนี่ยนะครับ เป็นผู้ ขายไอเดียนะครับ เป็นผู้สร้างสรรค์ไอเดียนะครับ แต่ว่าเพื่อนๆจะต้องทราบไว้ก่อนนะครับว่าลักษณะของธุรกิจเนี่ยเป็นแค่ arbitrage นะครับ เป็นพ่อค้าคนกลางนะครับ เป็นแค่ซื้อมาขายไปเท่านั้นเองนะครับจัดจำหน่ายสินค้าอย่างเงี้ยนะครับ ไม่ได้เป็นผู้ผลิตสินค้าชั้นนำระดับโลกนะครับ แล้วก็เป็นผู้จำหน่ายเองอย่างเงี้ยนะครับ แต่ว่าเป็นผู้ซื้อมาขายไปนะครับ ก็เน้นซื้อถูกขายแพงนะครับ ถ้าซื้อแพงขายถูกยังไงบริษัทก็เจ๊งแน่นอนนะครับ ในส่วนของผู้ถือหุ้นนะครับ ในส่วนของผู้ถือหุ้น นะครับ เพื่อนๆก็ดูนะครับ หลักๆแล้วก็นะครับ ถ้าสี่ลำดับแรกก็เราก็น่าจะฟันธงได้แล้วว่าเป็นธุรกิจครอบครัวนะครับ เป็นธุรกิจที่นะครับมันมี เจ้ามืออยู่แน่นอนนะครับ ในส่วนของลำดับที่เก้าเนี่ยมีความน่าสนใจนิดนึงนะครับ นิดเดียวนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็อาจจะให้สัก สองเปอร์เซ็นต์ แค่นั้นเองนะครับ ก็จะมีเสี่ยปู่สมพงษ์ชนคดีดำรงกุลนะครับ เป็นเซียน วี ไอ นะครับ ระดับหมื่นล้านเนี่ย ท่านมาซื้อถือลงทุนอยู่ ในหุ้นตัวนี้นะครับ แต่ว่านะครับเพื่อนๆต้องดูมันมีนัยสำคัญไหมนะครับ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ ไม่ได้มีนัยสำคัญอะไร แต่ถ้าถือสัก ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ยนะครับ มันมีความน่าสนใจนะครับ แต่ถ้าถือ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เนี่ยอาจจะแค่เจ้าของบริษัทเนี่ยนะอยากจะได้ชื่อของท่านนะครับ มาแปะไว้ในบริษัทนี้สักหน่อยอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ว่าเออบริษัทของเราดีนะ มีเซียน วี ไอ มาซื้อถือลงทุนอยู่อย่างเงี้ยนะครับ เพื่อนๆต้องใช้มุมมองให้เป็นนะครับ ก็คือเราตีความจากตัวเลขพวกนี้เราอ่านตัวเลขพวกนี้ให้มันเป็น ถ้าเราตีเป็นเนี่ยเราจะไม่ถูกหลอกแล้วเราจะเข้าใจนะ ถามว่ามันดีไหมมันก็คงดีระดับหนึ่งแหละนะครับ แต่ว่าถามว่าเลิศเลอ perfect ไหมอย่างเงี้ยนะครับ แต่ถ้าเขาโอเคให้เยอะๆหน่อย ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ อย่างนี้นะครับ เออ อย่างเงี้ยน่าสนใจนะครับ มีนัยสำคัญไหมนะครับ อ่า แล้ว Market Cap นะครับ ก็เป็น Market Cap ขนาดเล็กๆอยู่แล้วนะครับ ก็คือ เก้าร้อย เก้าร้อย กว่าล้านนิดๆอย่างเงี้ยนะครับ ก็ อพอหอมปากหอมคอนะครับในส่วนของผู้ถือหุ้น แล้วก็ในส่วนของคณะกรรมการนะครับ ผู้บริหารก็นามสกุลอยู่แล้วนะครับ อันนี้ก็ชัดเจน ในส่วนของการจ่ายปันผลนะครับ ก็โอเคเลยนะครับ จ่ายปันผลทุกปีนะครับ ที่ผ่านมาในในกรอบตรงนี้นะครับ มันก็จะมีเว้นไปบ้างนะครับ เว้นไปบ้าง เดี๋ยวเราค่อยไปดูกันนะครับ ว่าพอเว้นแล้วอัตราผลตอบแทนเป็นที่น่าพึงพอใจไหมอย่างนี้นะครับ เราไปดูในส่วนของงบการเงินกันก่อนนะครับ ว่าบริษัทเนี้ยงบการเงินโอเคไหมอย่างไรนะครับ เราดูในส่วนของงบดุลก่อนนะครับ ในส่วนของ อัตราส่วนสภาพคล่องนะครับ หรือ ซี อาร์ เนี่ยเราร้องขออยู่ที่ สอง เท่าหรือมากกว่า สอง เท่าขึ้นไปนะครับ อันนี้ก็บริษัทนี้ผู้บริหารโคตรรอบคอบเลยนะครับ สภาพคล่องทางการเงินนะครับ หกเจ็ด เท่านะครับ ในส่วนของหนี้สินนะครับหนี้สินน้อยมากนะครับหนี้สินน้อยมากก็คือหนี้สินแค่ ศูนย์จุดสามเจ็ด นะครับ ต่ำกว่าหนึ่ง ต่ำกว่า ศูนย์จุดแปด เองนะครับ ในส่วนของงบดุลเนี่ยเราจะดูแค่งบดุลอย่างเดียวไม่ได้ เราต้องไปดูงบกำไรขาดทุน งบกระแสเงินสดอะไรต่างๆด้วยนะครับ ประกอบกัน ในส่วนของวงจรเงินสดนี่น่ารักอยู่นะครับ เงินไหลเข้าบริษัทเนี่ยใช้ระยะเวลาประมาณเดือนหนึ่งเดือนนิดๆนะครับ เดือนเศษๆส่วนเงินไหลออกจากบริษัทไปชำระเจ้าหนี้การค้าเนี่ยก็สองเดือนกว่าๆสามเดือนนี้ก็มีนะครับ อันนี้ถือว่ามีความได้เปรียบอยู่นะครับในเชิงอัตราการต่อรองนะครับ ในเชิงการต่อรอง ในส่วนของ งบกระแสเงินสดนะครับ บริษัททำธุรกิจและมีกำไรไหมเพื่อนๆก็ดูตรงนี้นะครับ โอเคเลยนะครับ ปี หกห้า หกหก หกเจ็ด เนี่ยอันนี้ คิว หนึ่ง ของปี หกแปด นะครับ รายได้จากการดำเนินงานนะครับ งบดุลก็ เราดูไปแล้ว งบกระแสเงินสดก็จะประมาณนี้นะครับ กิจกรรมการลงทุนนะครับ ถ้าเป็นลบอย่างเงี้ยนะครับ ถือว่าลงทุนนะครับ แต่ถ้าเป็นบวกเนี้ยถือว่าขายทรัพย์สินกินนะครับ ขายทรัพย์สินกิน ในส่วนของ การจัดหาเงิน ถ้าเป็นลบอย่างเงี้ยนะครับ ก็คือใช้หนี้แล้วก็จ่ายปันผลนะครับ ถ้าเป็นบวกนะก็ถือว่า ก่อหนี้นะครับ อย่างปีปีเนี้ยนะครับ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ใน คิว หนึ่ง นะครับ ที่ผ่านมานะครับ ไม่เคยก่อหนี้สินระยะยาวเลย ปีนี้โผล่มานะครับ แปดสิบแปด ล้านอย่างเงี้ยนะครับ อันนี้ก็เราก็พิจารณานะครับ แต่ว่าในส่วนของ งบดุลก็เอาอยู่นะครับ เอาอยู่นะครับ ในส่วนของงบการเงิน ห้า ปีเป็นอย่างไรบ้าง เราก็ไปดูนะครับ งบเงิน ห้า ปีเนี่ยเพื่อนๆดูไปพร้อมๆกันได้นะครับ ในส่วนของงบการเงิน ห้า ปีนะครับ เราดูรายได้นะครับ รายได้รวม ของปี หกสี่ เนี่ยนะครับ เก้าร้อย กว่าล้าน ปี หกห้า หนึ่งพันสองร้อย ปี หกหก หนึ่งพันห้าร้อย นะครับ ปี หกเจ็ด หนึ่งพั สี่เจ็ดสิบหก นะครับ แล้วก็ปี หกแปด คิว หนึ่ง นะครับ คราวนี้ในส่วนของกำไรสุทธิก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ ยี่สิบเก้า ร้อยกว่าล้านนะครับ นิดๆร้อยกว่าล้านนะครับ คราวนี้มันจะมีปัญหาปีนี้แหละนะครับ คิว หนึ่ง ของปี หกแปด เนี่ยนะครับ มีปัญหาอยู่นะครับ ก็คือกำไรสุทธิเหลือล้านกว่าบาทนะครับ ซึ่งรายได้ก็ไม่น้อยนะครับ รายได้นะครับ สามร้อยสี่สิบเอ็ด ล้าน แต่กำไรสุทธิเหลือแค่ล้านบาทนะครับ ถือว่าค่าใช้จ่ายเนี่ย พุ่งขึ้นแบบมโหฬารเลยนะครับ เราเทียบกันก็ได้นะครับ ง่ายๆเลยนี่ปี หกแปด นะครับ กำไรเหลือล้านเดียวนะครับ รายได้ สามร้อย กว่าล้าน ปี หกเจ็ด ปี หกเจ็ด รายได้เขา สี่ร้อย กว่าล้านนะครับ สี่ร้อยสี่ ล้าน แต่กำไรสุทธิเนี่ยอยู่ที่ สี่สิบหก ล้าน เราเห็นชัดเจนเลย สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ปี นะครับ หกหก นะครับ เออปี หกหก เนี่ยรายได้ สี่ร้อยแปด ล้านนะครับ กำไรสุทธิอยู่ที่ ห้าสิบเจ็ด ล้านนะครับ อย่างเงี้ยประมาณ สิบสามเปอร์เซ็นต์ อย่างนี้นะครับ เราเทียบกันอย่างง่ายๆเลยนะครับ ปี ปี หกห้า นะครับ เออ ปี หกห้า เห็นไหมครับ รายได้ สองร้อยแปดสิบเก้า ล้านนะครับ กำไรสุทธิ สามสิบหก ล้าน อย่างเงี้ยนะครับ ก็ สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ เออ อย่างเงี้ย เราย้อนย้อนไปนะครับ อ่า สามสี่ ปีอย่างเงี้ย ปี หกแปด ปรากฏว่ารายได้ สามร้อยสี่สิบเอ็ด ล้าน แต่กำไรสุทธิเหลือล้านเดียวนะครับ อันนี้มีปัญหานะครับ อย่างที่เราบอกว่าสงครามนะครับ ตามขอบชายแดน ตะเข็บชายแดนเป็นปัญหาชั่วคราว นะครับ แต่ว่าในส่วนของตัวเลขงบการเงินมันเป็นปัญหาที่มันซุกซ่อนหรือว่ามันโผล่ขึ้นมาจริงไหมนะครับ อันเนี้ยจากที่ไม่เคยกู้หนี้ยืมสินก็มีโผล่มากู้หนี้ยืมสินนะครับ และในส่วนของกำไรสุทธิเนี่ย drop ลงไปแบบเห็น ชัดทันตาเห็นเลยนะครับ อันนี้ก็ ฝากให้เพื่อนๆพิจารณาตัดสินใจด้วยตนเองนะครับ ในส่วนของ ในส่วนของความรู้ความสามารถของผู้บริหาร อาร์ โอ อี เนี่ยสร้างผลตอบแทนให้เกิดขึ้นกับผู้ถือหุ้นเป็นยังไง นะครับถ้า แปดเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปเนี่ยถือว่านะครับดีมาตรฐานนะครับ ความรู้ความสามารถของผู้บริหาร แต่ตรงเนี้ยตกมาตรฐานไปนะครับ ในในกรอบ ห้า ปีเนี่ยตกมาตรฐานไปทุกปีเลยนะครับ ตกมาตรฐานไปทุกปีเลย แต่ว่ายังยังไม่ติดลบแค่นั้นเองนะครับ ในส่วนของ การจ่ายปันผลนะครับ จ่ายปันผลเป็นยังไงบ้างนะครับ หลังจากที่สร้างผลตอบแทนให้เกิดขึ้นกับ ผู้ถือหุ้นหรือนักลงทุนแล้ว ผลตอบแทนจากเงินปันผลเป็นยังไงบ้างปี หกสี่ นะครับ งดจ่ายปันผล ปี หกห้า หกเปอร์เซ็นต์ หกหก เก้า แล้วก็ปี หกเจ็ด เนี่ย เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ปี หกแปด นะครับ ปีบัญชี หกแปด เนี่ย สิบสี่เปอร์เซ็นต์ อันนี้คิดจากราคาที่มัน drop ลงมานี่แหละนะครับ จาก สอง บาทกว่าเหลือบาทกว่านะครับ อันนี้ในส่วนของการจ่ายปันผล ถ้าเฉลี่ย ห้า ปีก็ เกิน ห้าเปอร์เซ็นต์ อยู่นะครับ เกิน ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ในส่วนของ price to book value นะครับ มูลค่านะครับ มูลค่าทางบัญชีนะครับ แล้วก็เมื่อเทียบกับราคาหุ้นมีส่วนลด สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ มีส่วนลด สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ในส่วนของ พี อี นะครับ พี อี เฉลี่ย สาม ปีไม่ ไม่ควรเกิน สิบห้า เท่า ตัวนี้ก็ต่ำกว่า สิบห้า เท่าอยู่แล้ว ถ้าเฉลี่ย ห้า ปีนี้ก็เยอะอยู่นะครับ อันนี้เกิน สิบห้า เท่านะครับ ในส่วนของอาการนะครับพิจารณาเรื่องของปัญหา ชายแดนนะครับ ไทยพม่านะครับ จะตะลุยกันหรือเจรจากันอย่างเงี้ยนะครับ หรือเรื่องของงบการเงิน งบการเงินนะครับ แล้วก็เรื่องของการที่แนะนำให้เพื่อนๆไปอ่านรายงานประจำปีเพิ่มเติมนะครับ ถ้าคิดจะซื้อถือลงทุนในหุ้น อาร์ เอส พี นะครับ บริษัท Rich Sport จำกัดมหาชนนะครับ ก็ขอบคุณ เอฟ ซี ที่ได้ขอหุ้นตัวนี้เข้ามานะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆ ขอเพื่อนๆโชคดีในโลกแห่งการลงทุนขอบคุณครับ